คือเราเป็นคนชอบฟุตบอลเป็นทุนเดิม และก็ชอบเล่นเกม ทำให้ลองเล่นมาเรื่อยๆ
และเราก็ทำมันได้ดี ได้พิสูจน์ตัวเอง ฝึกรับมือกับแรงกดดัน เป้าหมายของเราคือแชมป์โปรลีกและแชมป์นานาชาติ
เวลาแพ้มันทำให้สภาพจิตใจแย่ ทีมเวิร์ก การสื่อสาร ขาดกำลังใจ ขาดความมั่นใจ แต่ละคนก็มีภาระของตัวเอง อย่างผมกับตันเตก็แข่งไปทำงานไป
เจ๋งของอัตตาเคิลครับอัตตาเคิลนี่แบบใช้คำว่าบอกคุณไม่รับได้เลยนะครับแบบ
รอบที่แล้ว ทีมตกรอบ เล่นได้ไม่ดี แข่งครั้งนี้ผมจะพยายามทำให้เต็มที่ที่สุด สุดความสามารถเพื่อชัยชนะของทีม
เราเคยพลาดตัวแทนประเทศด้วยการจบที่สี่สองครั้ง
เราพ่ายแพ้ในรอบชิงหลายครั้ง เป็นพระรองบ่อยครับ คิดว่ารอบนี้อาจจะมีพลังบางอย่างที่พาเราไปถึงแชมป์ได้
อุปสรรคที่ใหญ่ที่สุด การผิดพลาดซ้ำๆ แต่มันไม่เคยทำให้เราท้อสักครั้ง
เหตุผลง่าย ๆ เลย เพราะผมรู้ว่าพวกเราทำได้ เราจะทำให้เต็มที่ เพราะไม่รู้ว่าปีหน้าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง
พลิกมาแล้วอาร์นายยิงลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โหตีเสมอได้ครับ
นายโอ้โหพลิกปุ๊บยิงปั๊บหายไปเลยครับอัตเคิลขึ้นนำแล้ว2-1
เพราะนี่เป็นลีกสุดท้ายของปีนี้ ไม่ใช่แค่เกมหนึ่งนัด แต่มันคือภาพสะท้อนทั้งหมดของความพยายามตลอดหลายสัปดาห์ที่ผ่านมา
กลับไปเรียบร้อยครับ หาอยู่นานสุดท้ายได้สักทีครับตานเต2-1ในชนเสาแล้วจับไปที่4ไปเลยครับโอ้โห
เรา Overdrive ไม่ใช่เพราะเราไม่กลัว แต่ถ้าเราถอยตอนนี้ เราอาจไม่มีวันเดินหน้าได้อีกเลย